สำหรับผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานอย่างอค่อ,อ,อกกนข้างอาการค่อนข้างจะหนักน,นะครับผมแนะนําผิตพันธุ์คือโมดิโมดินี่เป็นสารสกัดจากสมุนไพรล้วนครับโดยเฉพาะมาจากมะนลักขี่นกนะครับมะลักขีนนกของเราเนี่ยเรามีการสกัดโดยวิธีพิเศษนะครับจึงได้สารสําคัญในปริมาณที่สูงและสารสกัดที่สูงเนี่ยออกฤทธิ์ไปก็เรียกว่าทําหน้าที่แทนอินซูลินไร้ของเปล่าคือทําหน้าที่แทนอินซูลินนะครับคนเป็นเบาหวานเนี่ยสายเหตุเกิดจากการที่ว่า ตับก่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ไม่พอหรืออินซูลินที่มีในร่างกายเนี่ยมันไม่ทํางานเ็าเรียกว่ามันรีสติเแตเพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดปัญหนาน,นี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับน้ำตาลที่เรากินเข้าไปหรือหรือแป้งพวกที่อย่างที่เรากินอาหารีร่เรากินก็ไปเมื่อย่อยเป็นน้ําตาลขึ้นมาปุ๊บเนี่ยน้ำตาลเหล่านี้ไม่สามารถซึมก็สู่เซลล์ไปผ่านกบไปผ่านไมโทคอนเดรียเพื่อแปลงน้นตาเป็นพลังงานใช้ประโยชน์ได้ก็ทําให้ปริมาณของอปฏิกูโคสใ,ในกระแสเลือดนีสูงสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรไตจะทําง,งาน สุดท้ายก็เกิดภาวะไตาวายปเปิดภาวะไตาวายสิ่งที่ตามมาโรคต่อเนื่องจากเบาหวานก็จะเยอะแยะไปหมดเลยบางคนบางคนขึ้นตกที่ตาก็ทําให้เกิดตาบอดได้นะครับไปที่ปลายประสาทมือเท้าก็แผลก็หายช้าลงนะครับเพราะฉะนั้นไอสารสกัดของเราเนี่ยจากมะละลกีุกี่กทำหน้าที่อินซูลินไลท์คอมเพลวความหมายคือไปทําหน้าที่ทดแทนอินซูลินที่มันขาดหายไปหรือมันไม่ทํางานโดยทําให บัตรครูโคดในกระแสเลือดจากอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันสามารถถูกผลักข้าสู่เซลล์เมื่อผลักข้าสู่เซลล์เซลล์ก็สามารถนํากรูโคสเหล่านี้มาแปลงเป็นพลังงานจึงทําใหเ้เลือดก,ก็ราอยู่มีประมาณของบัตรครูโคดในภาวะที่ปกติและคะแนเดียวกันเนี่ยนะครับความอ่อนเพียเพียแรงจากการที่ว่าร่างกายขาดน้ําตาลทั้งทั้งนี้กระแสเลือดน้่งตาลสูงนะครับก้นน้าตาลเข้าไ่ได้ตรงนี้มันก็จะลดหายไปความสดชื่นของคนผู้ป่วยหลังจากที่ทานโมดิ มันก็จะกลับมาปภาวะปกติใช้วิตได้ปกติได้เหมือนเดิมการทานตัวนี้นะครับผมอยากจะบอกว่ามื้อไหนก็แล้วแต่ที่เราทานอาหารเราก็ทานโมดิสักสองแคปซูลแต่มื้อไหนที่เราไม่ทานเราก็ไม่จำเป็นต้องไปทานโมดิเพราะเหตุว่าเราไม่มีปริมาณอาหารหรือน้าตาลที่สูงเส้นเลือดสูงเราไม่จำเป็นต้องไปทานมื้อไหนเราทานสิ่งที่เป็นแป้งหรือน้ำตาลน้อยเราก็อาจจะทานได้ไม่เดียวแต่มื้อไหนจะเกิดว่าวันนี้อยากจะกินทุเรียนอยากจะกินของที่เราชอบชอบที่มีเป็นนานแล้ว เราก็เพิ่มปริมาณของโมดีเพื่อมีกนิดหนึน่งเพื่อไปชดเชยน,น้าตาลที่มันสูงในกระแสเลือดให้ผลักเข้าไปได้มากขึ้นตามไปด้วยนะครับนี่คือหลักเกณฑ์ง่ายๆของการอาหารเสริมสาหรับโรคเบาหวานนะครับผมอยากจะยกตัวอย่างให้เห็นในสภาพจริงของครอบครัวผมตระกูลผมเป็นตระกูลเบาหวานทั้งฝ่ายคุณพ่อผมทั้งฝ่ายคุณแม่ผมเนี่ยเป็นเบาหวานทั้งกัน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 ทั้งกันทั้งสองอบสองสของสองครอบครัวนะครับสุดท้ายขึ้นมาเนี่ยเราก็เลยได้รับผลกระทบ ตัวนี้ทั้งทั้งฝ่ายพ่อฝ่ายแม่พ้นผมก็เป็นเบาหวานน้องชายผมเนี่ยเสียชีวิตเพราะเบาหวานไปมาสิบกว่าปีที่แล้วนะครับแล้วตัวผมเองก็เป็นเบาหวานมาถึงวันนี้ก็ร่วม20ปีแต่ว่าผมใช้ทีวิอย่างคนปกติพอทุกครั้งของการทานอาหารผมจะทานโมดิสองแคปซูลแล้ววันไหนที่ผมทานทุเรียนผมก็ทานเพิ่มมากขึ้นมื้อเย็นมื้อไหนที่ผมไม่ทานข้าวผมก็ไม่ทานต้องไม่ต้องทานโมดิเนี่ยผมใช้ชีวิตโดยอย่างน,านี้ไม่มีใครครู้ว่าผมเป็นเบาหวาน นะครับระว่างก็บอกว่าเป็นเพื่อนกันที่เราอยู่ด้วยกันเป็นเวลานานแล้วเราก็ไม่ทาร้ายกันจากการที่เราใช้โมดิตนะครับมาเป็นมาเป็นตัวประสานให้เราสองคนถือเพิ่มกันได้นะครับที่อยากจะเปิดเป็นหนึ่งความหวังนะครับที่เราไม่ต้องไปทานยาเคมีเพราะการทานยาเคมีสุดท้ายปริมาณยาต้องเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มันเอาไม่อยู่นะครับตั้งแต่เริ่กตั้งแต่เพื่อปริมาณยาจะกินเรากินยาอาจจะเม็ดเดียวก็เพิ่มเป็น3เม็ดจากนั้นก็ต้องเพิ่มยาตัวอื่นเพิ่มเข้ามา สุดท้ายขึ้นมาก็ต้องไปฟอกตรงฟอกไตแล้วการใช้ชีวิตก็ไม่ปกติสุขนะครับเราสามารถอยู่กับเบาหวานได้ด้วยการปฏิบัติตัวของเราให้ดีแล้วก็เข้าใจในแง่ของการทานยาก็คือมื้อไหนเราทานอาหารที่มีโปรตีนหรือที่มีแป้งเยอะเราก็ทานโบดิกเพิ่มขึ้นไปแต่มื้อไหนที่เราไม่ได้ทานเราก็ไม่ต้องไปทานโมดิม์นนะครับอย่างนี้เราสามารถอยู่กับเบาหวานได้จนวันตายนะครับ